ครับมาดูวิธีทำกันนะครับ ขั้นแรกต้องเอาลมออกก่อนนะครับ ให้มันราบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำงานสะดวกหน่อย นี่ก็เอากาวเนี่ยครับ หยอดลงไป จุดที่มันรั่ว หยอดให้แบบกินขอบเข้ามา นิดนึง เนี่ยมันจะยังไม่ติดนะครับ เพราะว่า มันกาวมันมีความบางครับ แต่ว่ามันจะไม่เชื่อมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กระดาษทิชชู่ครับ เอามันนิดๆนะครับ ไม่ต้องเอามาเยอะ ฉีกมาแล้วก็ปักเข้าไป นี่ครับ แล้วก็กาวทับไปอีกทีหนึ่ง สัก2ชั้น แล้วก็ ใส่กาวทับเข้าไปอีก ให้มันครอบคลุม ทั่วกระดาษเลย จากนั้นรอให้แห้งสัก2 นาที 2 นาทีก็ได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันเซ็ตตัวก่อน เดี๋ยวเราจึงเอากาวร้อนเข้าใส่ พอรอให้เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งก็เป็นกาวปืนนะครับ เราต้องเสียบรอไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วเพิ่งมาเสียบมันจะยังไม่ละลาย นี่เราก็ละเลงไปเลยครับ เน้นตรงกลางก่อนปั๊บ ก็บีบไปทั่วๆครับ ตัวนี้จะป้องกันแบบ ไม่ให้มัน รั่วได้อีกครับ เอาให้หนาๆเลย ค่อยๆใส่สัก2รอบก็ได้ครับ รอบแรกก็เอา ให้มันทั่วแผ่นก่อน ตีวงกว้างไปเยอะๆเลยครับ มันจะมีแบบ รั่วทั้งด้านกำมะหยี่กับด้านพลาสติก ใช้ได้เหมือนกันครับทั้งสองด้าน ใช้วิธีเดียวกันได้ครับ มันเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆจาก บ้านเราทั่วไปนะครับ ถ้าไปสั่งซื้อแบบกาวเป็น ชุดสำเร็จก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ใจร้อนครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ เอาเป็นวงกว้างไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรานอนอ่ะ แล้วก็มีผ้าปูที่นอนคลุมอีกทีอยู่ละ แบบนี้ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งสัก5 นาทีรอแห้งอ่ะ หรือว่าจะทำแบบขั้นตอนเดียวจบไปเลยก็ได้ ใส่ให้มันจบไปทีเดียวเลย เราต้องไม่ต้องมา ซ้ำรอบสองละ อัดเข้าไปเลย เป็นวงกว้างไปเลย ไม่รู้มันรั่วได้ยังไง นอนก็นอนปกติ อยู่ๆมันก็รั่วเป็นรูอย่างเงี้ย พลาสติกมันอาจจะหมดอายุก็ได้ แต่ต่อไปมันก็คงจะ ถ้ามันรั่วครั้งหนึ่งมันก็จะรั่วอยู่เรื่อยๆครับ แต่มันก็คุ้มถ้าเราใช้ ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่ นี่ผมก็ซื้อมา300กว่าบาท 3 ฟุตครึ่ง ก็โอเคไว้นอนเล่นได้อยู่ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวก็รอให้มันแห้ง แล้วค่อยมาแต่ง ตอนนี้ ผ่านไป10นาทีครับ เราทิ้งไว้ให้แห้งแล้ว นี่ครับ มันก็จะแข็งๆหน่อย เดี๋ยวเราลองมาสูบลมดูว่า จะใช้ได้ไหม โอเค นะก่อนอื่นต้องมี เครื่องสูบลม จะใช้แบบไฟฟ้าหรือแบบเท้าเหยียบอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ตอนนั้นผมใช้ไดร์เป่าผมทำยังได้เลยครับ <laughs> แต่มันจะไม่ค่อยแข็ง นะเหมือนกับที่สูบลมโดยตรง สูบคร่าวๆดูก่อน มาดูจุดเลยครับ นี่ครับที่เราซ่อมเมื่อกี้ มันก็จะแข็งๆ อันนี้จุดเก่า ที่เราเคยซ่อม ครับผม อันนี้นะครับ จุดที่เราซ่อมเมื่อกี้ มันก็จะยับยับหน่อย มันออกจะไม่สวยแต่ไม่เป็นไรครับ ขอให้ใช้งานได้ ก็ ใช้ได้ปกติ แล้วก็ ถ้ามันเป็นอีกก็ทำแบบเดิมครับง่ายๆครับ ดีกว่าทิ้งไปศูนย์เปล่า นะคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะทำกันได้นะครับ ง่ายๆ ขอบคุณมากครับที่ ชอบเดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆ ผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เรื่องการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราทำกันได้ทุกคน ขอบคุณมากนะครับ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ